ได้เวลานะครับผมหลังจากที่เราเปิดแพ็คกันไปแบบยาวนานเหลือเกิน นะครับ2วันนี้คือต้องบอกเลยว่าน้องบาสเกตบอล29นี่คือจัดหนักมากนะครับเมื่อวาน8แพ็คใหญ่วันนี้อีก13รวม21แพ็คราวๆนี่ใช้ประมาณ 200,000 กว่า FC แล้วคือเราใช้ไป 200,000 กว่าปุ๊บเนี่ยมันก็จะได้แบบคูปองของ TOTS มาจากแพ็คที่แบบเปิดแพ็คหนึ่งได้500คูปอง500คูปองเนี่ย เราเปิดจนเรามี 20,000 คูปอง เราก็เลยเอามาจัดกับ ใบนี้ ต่อเนื่องกันไปซึ่งใบนี้จะมีโอกาสได้นักเตะ110ขึ้น มีโอกาสได้ทุกตัว ตั้งแต่110ขึ้นไปไม่ว่าจะเป็นมันนี่เราจะไม่เห็นพวกไอ้ ใบนี้ถือว่า น่าเปิดมากแล้วก็ ผมว่าน่าจะ หาดูได้ยาก นะครับหาดูได้ยากเพราะว่าแบบกว่าคนจะมีคูปองถึง 20,000 มันก็ต้องเติมหนักหรือว่าต้องเล่นนู่นเล่นนี่จนแบบช่วงท้ายกิจกรรมเนี่ย พี่บอกเลยว่าที่นี่นะครับผมมาแน่ช่วยกดไลค์ด้วยกดแชร์กดติดตามกันไป มาเลย ใบนี้ มันต้องมา แน่ๆเชื่อพี่เถอะ ไป โอ้โหนักเตะ TOTS Overall 110 บวก 3 มา ทอง สเปน ST ปวดหัว ปวด สวยเหรออย่างนี้ถือสวยไหม สวยป่ะอย่างนี้ โอ้ตอเลส 58M ก็ขายได้นะก็ขายได้นะโอเคนะ นึกว่าชาบี้ตอนแรกนึกว่าชาบี้ โอ้ตอเลส 58M สวัสดีครับผมวันนี้เจอกับ โกย ก้าวไกลนะครับผม รอบนี้ไม่ได้เปิดแพ็คนะแต่ว่ารอบนี้เราจะมาแลกเปลี่ยน นักเตะ หรือว่าการ์ดที่ดีที่สุดในเกมตอนนี้ก็คือการ์ด114ครับผมใบนี้ครับ ซึ่งการ์ด114เนี่ยมัน จะต้อง มี113 3ตัว นะครับซึ่งตอนนี้เราเตรียมไว้หมดแล้ว113 3ตัวซึ่งจะเป็น ชาบี้1อาเบโต้2 เราจะ กดแลกได้ทันที นะครับ ซึ่งใบเนี่ยมันจะมีได้แค่3ตัว มีโอกาสได้แค่3ตัวก็คือจะมีโอกาสได้มันนี่115ด็อกบาร์114แจซินโย ซึ่งนักเตะพวกเนี้ยราคาแม่ง600กว่า M หมดทุกตัว จะมีน้ำมันเนี่ย900กว่า วันนี้คือ น้ำมันต้องมาครับผมแค่นี้แหละสั้นๆไม่พูดเยอะลำทำเพลงเยอะเพราะว่าลำมาเยอะแล้วครับผมไปครับ ปลดล็อก ล็อกอะไรวะ อ๋อปลดล็อกก่อนอ่ะไป9อิตาลี อิตาลี ไป อ๋อจีดอกบาง เห็นสีเขียวๆตรงขวาคิดว่าอิตาลี ถือว่าเป็นตัวที่ เราต้องการอยู่ตอนนี้ครับผมเพราะว่าทีมของบาสเนี่ยขาด ST อยู่ อ่ะ ได้ด็อกบาร์มาถือว่าสวย ก็ถือว่าระดับกลางแล้วกันอาจจะไม่ได้ถึงขั้นน้ำมัน ไม่ถึงอาจจะบอกถ้าพูดถึงกลางๆเลยคือถ้าถามผมว่าแย่สุดก็คือแจในมุมของคนเล่นนะแย่สุดคือแจ กลางๆก็คือด็อกบาร์แต่ว่าผมว่าบางคนอาจจะอยากได้ด็อกบาร์มากกว่ามันดินี่นะเพราะว่าต้องการเอามายิง จบสกอร์นะครับแต่มันนี่มันจะได้ดีตรงที่ว่าค่าพลังมันเยอะกว่าแล้วก็ ค่าตัวมันแพงกว่านะครับสำหรับพี่ด็อกบาร์ผมว่าโอเค แล้วสำหรับทางด็อกบาร์ครับผมอ่ะ จบเรียบร้อยสำหรับ114ครับด็อกบาร์มาเดี๋ยววันนี้จัดให้เลยครับลงสนามโชว์เลยครับ